สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้เราจะมาทำการแกะทุเรียนด้วยมือเปล่านะครับโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะครับ การกระทำกล่าวอาจเป็นอันตรายนะครับ ถ้าไม่รับการฝึกฝนและเตรียมร่างกายให้พร้อมนะครับ ไปชมกันเลยครับ
ต่อไปเราจะมาทำการ แกะทุเรียนครับด้วยการใช้มือเปล่าครับ ไม่ได้ใส่ถุงมือครับ แต่ต้องใช้ความระมัดระวังในการแกะนะครับ ว่า จะได้ไหมครับ เราได้ทำการ ตัดไปหนึ่งพูแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาแกะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้มีดนะครับ เริ่มครับ ปลังภายในครับ
ลองฟัง เสียงดูนะครับว่าเป็นยังไงครับ
นะครับ นี่ครับมันจะมีรอยแยกมันอยู่ครับ นี่ครับพอแกะออกมามันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ <laughs> ครับ มันจะมีรอยแตกของมันอยู่ครับ ของทุเรียนนะครับ อันนี้คือทุเรียน พันหมอนทองนะครับ อ่าอยู่ที่ อ่าตำบลหรืออำเภอเนินหยองครับ จังหวัด อ่าระยองครับก็ ทุเรียนระยองครับหมอนทองนะครับ
Wow.
ให้ดูใกล้ๆครับนี่ครับ นี่ครับ ภูสวยงามมากครับ จะทำการเอาครับ นี่การแกะ แกะด้วยการไม่ใช้มีดนะครับ ใช้มือแกะเลยครับ ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ได้ครับหนึ่งภู ครับภูใหญ่ครับ ครับเท่าฝ่ามือครับ เห็นไหมครับ เหลืองแก่ครับ ดูนะครับ ต่อไปครับจะเป็นอันที่สองครับ แกะเหมือนกันครับ นี่ครับไม่ต้องใช้มีดครับ มันมีรอยอยู่แล้วครับ แกะไปเลยครับ ครับแกะไปตามรอยมันเลยครับ จะมีรอยของเขาอยู่แล้วครับทุเรียน ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ เพราะว่า นี่ครับ พอแกะออกมันจะเป็นอย่างนี้ครับนี่ครับภูมันอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับใกล้ๆครับ นี่ครับ ครับเหลืองครับ อันนี้กล้องสดนะครับ
Wow.
นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่คือ เห็นไหมครับ
ครับก็เสร็จแล้วครับสำหรับการสาธิตการปอกทุเรียนด้วยมือเปล่านะครับ พบและติดตามใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
Bye bye.